ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนามน ขอรายงานผลการดำเนินงาน ดังนี้ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนามน ตั้งอยู่ที่อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ มีบุคลากรปฏิบัติหน้าที่จำนวน ยี่สิบ คน โดยการบริหารงานของนายประชาคมภูแล่นคู่ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนามน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนามน แบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบออกเป็น ห้า ตำบล ได้แก่ กศน.ตำบลนามน กศน.ตำบลยอดแกง กศน.ตำบลสงเปลือย กศน.ตำบลหลักเหลี่ยม และ กศน.ตำบลหนองบัว มีนักศึกษาลงทะเบียน การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบ คน มีผู้ไม่รู้หนังสือ เจ็ดสิบ คน และนักศึกษาผู้พิการ สามสิบ คน มีการจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และบริบทสภาพของพื้นที่ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สูงขึ้น โดยเน้นการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนามน เป็นสถานศึกษาที่สร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาของประชาชนอำเภอนามน ให้ทั่วถึงประชาชนทุกช่วงวัย มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพที่หลากหลาย มีการ upskill reskill รวมไปถึงการสร้างอาชีพใหม่ในพื้นที่อำเภอนามน เพื่อเพิ่มระดับคุณภาพชีวิตของชาวนามน ไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนามน ได้สนับสนุนส่งเสริมให้บุคลากรครูในสังกัดได้พัฒนาตนเองตรงตามวิชาชีพ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์กับผู้เรียนและประชาชนในอำเภอนามนอย่างสูงสุด และนอกจากนี้ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนามน ถือได้ว่าเป็นหน่วยงานราชการที่ขับเคลื่อนองค์กรการเรียนรู้ภายใต้หลักธรรมาภิบาล ควบคู่ไปกับหลักการทำงานยุคใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้เกิดการเรียนรู้โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง และขับเคลื่อนองค์กรให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างยั่งยืนและแท้จริง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนามน จะมุ่งพัฒนาคุณภาพด้านการศึกษาของประชาชนในอำเภอนามน เพื่อให้เกิดเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนามน เป็นองค์กรที่จัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อการมีงานทำให้กับประชาชนอย่างมีคุณภาพ ทั่วถึงและเท่าเทียม เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง